ผมคิดว่า
พอมาเตะลูกรังเด็กนะเตะลูกรัง
อย่างตอนเนี้ยที่คุณของพี่อ้อเนี่ย
กระจกแตก
เรากลับบ้านจากกำจูฟุตบอลเตะสนามห้าลูก
อยู่ใน บริษัทอยู่อยู่เนี่ย อ่ากรุงเทพเลย
อ๋อเหรอ
ลงลายไปไม่มีใครมารับพ่อแม่ไม่มีใครมารับ
แล้วก็ รวมกันให้กับในงานก็คือสิ่งที่แบบว่าพี่ว่าสอนเนี่ย
เด็กเล่น ดีก็เลยบอกว่าซื้อบ้านมา
คือจริงๆก็เป็นเปิดมา
โครงการไม่ได้ทำสนามฟุตบอล
พักใหญ่แล้วแต่ตอนนี้มีการอยู่
ตอนที่ยังไม่ทำตะข่ายเด็กมันเล่นกันดี
นะก็ถือว่าตรงจุดตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดที่
พอทำตะข่ายเด็กผู้ชายเวลามันเตะเราไม่ได้ห่วงว่าเด็กมันเตะพอมันเตะปุ๊บมันคิดว่ามีโกมันก็อัด
กำลัง เหมือนกับว่าเป็นจุดที่น่าจะกระจาย ความ
อัด
อัดไป
กระจาย
แรง
จุดทั้งหมด
ใช่แล้วโกอย่างใหญ่
ใช่ใช่
ดีก็ไม่ยอมจนบ้านคุณยาย
เยอะมากเยอะมากนะ
โกมันสนามมันเป็นสองหลังคู่อ่ะ
ครับแล้วก็อยากจะมาพอพอพี่อ้อชวนว่าให้ให้มา
เขาก็เลยบอกว่า ถ้าถ้าใครนะฟุตบอลเข้านะเขาก็ไม่ยอม
ร่วมทุนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ เราก็คิดเหมือนกันนะคิดเยอะเหมือนกันเพราะว่าการจะทำธุรกิจสักอย่างหนึ่งเนี่ยแน่นอนมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าเราก็ปรึกษา
เขา เขาจะตะข่ายขึ้นไปสนามเลยนี่บอกก็ทำสิ ในอย่างนั้นเอาส่งเอาเอางบเอางบส่วนกลางมาใช้ ฉันก็ไม่ยอมให้
แล้วคุยกับแม่แล้ว
จะมาให้ลูกกรรมการสิบกว่าคน
นะฮะก็ ตกลงตกลงได้มา
เออไอ้บ้านตรงข้ามผมตินน่ะลูกกรรมการ
มา พี่อ้อ
เออ
แล้วที่ซื้อบ้านตรงข้ามสองพันตรง
นะฮะแล้วก็
ใช่
พี่อ้อ
ข้ามบ้าน
ใช่
ก็เลย
แล้วมันไม่บ้าน
อ้วนๆใช่ไหม
เอ่อ
แล้วมันไม่ทำบ้านมันไม่แต่งบ้านอะไร
มีโอกาสให้ผมอีกบอกว่า
เออ
เลยบ้านเหมือนชาวบ้านมาก
ถ้ามาร่วมทุนแล้วก็มาเป็นพรีเซนเตอร์เลยละกัน
แล้วตอนแรกๆอ่ะหน้าบ้านเราอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
เป็นศูนย์รวมของเด็กๆตั้งแก๊งเล่นกันจน
นะฮะก็คือเหมือนกับว่าพี่อ้อเขามีความคิดว่าถ้าเกิดว่า
รำคาญเด็กๆเล่นดีมากแบบ
จะให้คนที่มาสร้างความเชื่อมั่นให้แก่เอ่อผู้ร่วมทุนได้มา
แทนที่มันมีฝั่งโน้นมีสนามเล่นมันไม่ไปเล่นสนาม
ไปเล่น
ก็ควรจะให้คนที่เป็นผู้ลงทุนอยู่
มันมาเล่นตรงนี้
ใช่
แล้วเนี่ยมาเป็นพรีเซนต์ให้ดีกว่า
ก็เลย พอมันว่ามันว่าจริงก็บอก มันเป็นสาปแช่งฉันแก้
ถูกต้อง